ต้องการจิตอาสาที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีความสามารถพูดภาษาต่างประเทศได้ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น และเกาหลี ทำหน้าที่ต่างๆ ในการอำนวยความสะดวกแก่คนตาบอดต่างชาติ ในงานการสัมมนาด้านการนวดของสหภาพคนตาบอดโลก ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ สิบสอง
The twelfth World Blind Union Asia Pacific Massage Seminar.
ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤษภาคมนี้ ณ โรงแรมโกลเด้นทิวลิป ซอฟเฟอริน กรุงเทพ เปิดรับสมัครทางออนไลน์แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์
World Wide Web dot A dash S A dot org.
หรือ
World Wide Web dot W B U A P Seminar two thousand fourteen dot org.
และสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองสี่แปด ศูนย์ห้าห้าห้า